พอผมทำปุ๊บเขาแวะเข้ามาดูปั๊บเขารู้ทันทีว่าเออวะจริงอย่างที่มันพูด คำว่าท็อปวันเนี่ยเขารู้จักกันมานานแล้วผลผลิตที่ได้มาก็ถูกใจเลยมันเขียวแล้วก็ต้นจะแข็งครับไม่เขียวเฟื้อใบ มันถูกใจมากอะ ที่เคยใช้มาไม่เคยมีไอ้เรื่องจับก้อนถ้าจับก้อนเมื่อไหร่ก็ตันเมื่อนั้นแหละแต่ท็อปวันไม่เคยมีปัญหา เขาก็มาถามเราแหละว่าใช้ปุ๋ยอะไรปุ๋ยท็อปวันแหละที่เอามาใส่เนี่ยบอกว่าสูตรนี้เลยสูตรมาใหม่เนี่ยลองใช้ดูตอบโจทย์เลยครับ
ข้อดีของปุ๋ยท็อปวันนะครับจะเป็นปุ๋ย no filler เนาะเขาจะไม่ใช้ตัวฟิลเลอร์ผสมเข้าไปเลยธาตุอาหารเข้าไปตรงๆเลย เรื่องสภาพดินเขานะครับเขตพื้นที่ของผมจะเป็นกลุ่มนาดินเหนียวแล้วก็ดินทรายเป็นหลัก เนื้อปุ๋ยเนี่ยครับแทบจะไม่มีฝุ่นเลยสไตล์ท็อปวันก็จะค่อยๆเขียวไปเรื่อยๆนะครับแต่ความเขียวเนี่ยจะคงทนนาน ความแกร่งนะครับจะแกร่งกว่าข้าวทั่วไปที่จะใช้ปุ๋ยยูเรียเพียวๆนะครับใช้น้อยผลผลิตเยอะครับผม ลองเปิดใจดูคุณภาพดีแน่นอนมั่นใจใช้ท็อปวันครับผม ปุ๋ยท็อปวัน
ปุ๋ยท็อปวัน
ใช้น้อย
ผลผลิตเยอะ